ทำปลาชะโดต้มยำหัวพุงอันนี้คือหัวกับพุงชะโด
ใช่ แล้วที่มันนี่กินได้ใช่ไหมชอบไหม
กินได้ครับ
เดี๋ยวลองเลยตัวนี้ก็ประมาณ4 โลครึ่ง
4 โลครึ่ง
โตเบลเลอร์ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเปรี้ยวปาก by บิ่มบริการค่ะ อยู่อำเภอผักไห่อยู่ริมคลองลาดชะโด จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ บรรยากาศริมน้ำร้านเขาได้มิชลินด้วยจ้ะ ร้านอาหารเปรี้ยวปากได้มิชลินปี 2025 มีปลาเป็นๆขังไว้ให้ดูมีปลา มีกุ้ง
ปกติเขาจะมีลุงนึกเนี่ยเป็นคนทำปลาเองเมื่อก่อนก็เป็นคนหาปลาเขาเรียกเป็นพรานปลา
อือหือ
ผักไห่นี่ต้องรู้จักลุงนึก
ใช่ค่ะ
อดีตตำรวจเก่าด้วยนะครับนี่
ใช่ค่ะ
ลาออกมาเปิดร้านอาหาร
จะนึกสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
วันนี้มีปลาอะไรบ้างลุงนะ
ครับวันนี้นะครับก็มีปลาช่อนนาปลาไหลนากุ้งแม่น้ำนะครับที่อยู่ในนี้มีตั้งแต่ปลากดปลาขาวปลาคังปลาบู่ปลาน้ำเงินปลาแดงปลาสายยูปลาเทโพ
อืม
ปลากระพงปลาม้าครับเกือบทุกปลาครับมีหมดเดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ให้ดู
โอ้ โอ้ นี่คือถังปลาทั้งหมด
นี่มี ปลามทำใส่ไอ้ตู้เย็นไว้ <laughs> หมดมาเช้าครับ
อ๋ออยู่ในตู้เย็นแล้ว
สั่งได้เลยทุกปลาเลย
สั่งได้เลยทุกปลา มีปลาต้มเค็มไหมวันนี้
ที่บอกมาเลย ปลาต้มเค็มทั้งหมด <laughs> ทำเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ
บรรยากาศร้านนะครับก็เป็นบ้านๆริมคลองเลยนะครับร่มรื่นเลยอยู่ติดคลองราชโดครับผมคลองนี่แหละเป็นคลองที่เขาเอาปลามาทำใครเอามาขายเนี่ยลุงนึกเขาซื้อหมดเลยนะครับพี่บิ่มก็จะเป็นคนทำเองหมดเลยนะครับผมเป็นแม่ครัวหลักๆ5เตาครับจุดเด่นคืออาหารออกไว
อืม อืม
ในคลองเขาก็ยังมีปลามีอะไรที่มันอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ
ใช่
เดี๋ยวนะอันนี้ของใครอาหารใครอ่ะสั่งมาแล้วเหรอ
ยังไม่ได้สั่ง
แล้วเขาเตรียมให้เหรอโอ้อันนี้ยังไม่ได้สั่งเลยอาหารมาแล้วอ่ะเธอไปนั่งเลยเดี๋ยวไปกินเลยแล้วกัน
ยังไม่ได้สั่ง
กำลังจะพาดูร้านเลย
<laughs> เดี๋ยวนะ จริงเหรอ ของเราใช่ป่ะ ของหนูเหรอ
ยังไม่ได้สั่งเลยพี่บิ๋ม <laughs> ต้มยำปลาช่อนพุงไข่ใช่ไหม
นี่ โหดูดิ อืม
ช่วงนี้เขาบอกว่ามีไข่
แซ่บมากอ่ะ
ทอดมันใช่ไหมทอดมันนี่ต้องปลากาย
อืม เด้งๆเลยค่ะ อืม อืม มันเหนียวนุ่มมาก เนื้อปลากรายดีมาก
อันนี้ชูชีปลาเนื้ออ่อนแบบสดนะครับ แล้วเป็นชูชีที่แบบถูกต้องมากเลยดูดิ
อันนี้คือหัวมัน อันนี้หัวปลา กะทิแตกมัน
กะทิแตกมันลอยหน้าแบบนี้นะครับใช้กะทิสดนะปลาก็จะเป็นแบบโอ้โหเนื้อดีมากนะปลาเนื้ออ่อนเนื้อดีมาก
เป็นชิ้นมา อืม อืม อันนี้อร่อย อร่อยเหมือนเดิม
โห
อันนี้ ท่องมาจากบ้านว่าอยากกินอันนี้ ผัดผักบุ้ง กุ้งฝอย
กุ้งฝอยเนี่ยก็จะเป็นกุ้งที่เขาจับได้ตามท้องนาบ้านผมเขาเรียกว่าไปลุนกุ้งกัน
ลุน
เอาสวิงอะไปช้อนตามคันนาอย่างเงี้ยมันจะมีกุ้งฝอยอยู่เนี่ยเราก็เอามาผัดใส่ผักบุ้งอย่างเงี้ย
ใช่
คิดถึงบ้านเลย
อืม อร่อยชอบอันนี้ อืม
อันนี้คืออะไรเอ่ยไก่รวนปลาร้าเอ้ยเพิ่งสั่งเมื่อกี้เองไวจริง โหนี่หอมมาก
อันนี้เป็นไก่รวนปลาร้า โห
ใส่กระชายตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ
โอ้ย ดิ
ก็มีพริกป่นนิดนึงเนาะเนี่ยนะ
โห นิดเดียวใช่ปะ
อย่างนี้แหละระวังปิวลมแรง feel มันจะคล้ายๆต้มข่าเหมือนกันนะถ้าเกิดมองเผินๆเนี่ยต่างจากต้มข่าคือใส่ปลาร้าแล้วก็จะใส่กระชาย
ใช่ใส่เครื่องเลย อืม อือหือ อร่อยคือเราก็ไก่รวนปลาร้าของที่นี่ค่ะจะไม่ได้ออกเปรี้ยว จะออกเค็มๆหวานๆแล้วก็จะหอมพวกสมุนไพรต่างๆแล้วก็หอมกะทิโอ้โห โอ้โหตำถา
ในนี้ก็จะมีไข่นะครับมีไก่ทอดหมูยอแล้วก็เป็นส้มตำปูปลาร้า
อืม
ทำปลาชะโด
นี่จะดูตาทำเมื่อเช้านี่เอง
นะครับ
พุงเนี่ยอร่อยมากเลยจ้ะ
ต้มยำหัวพุงอันนี้คือหัวกับพุงชะโด
หัวกระพุงชะโดทำไว้เมื่อเช้านี้ปลาเป็นๆเลยนะแล้วที่มันนี่กินได้ใช่ไหมชอบไหม
กินได้ครับ
เดี๋ยวลองเลย
เป็นๆมาเลยใช่ไหมฮะ
ต้องเป็นๆครับแล้วก็มาทำแบบนี้นะ
โอ้ย
เนี่ยเขาไวไหมเมื่อกี้
ลองมาแล้วชอบ
อันนี้จะเป็นต้มยำชะโด
ตัวนี้ก็ประมาณ4 โลครึ่ง
4 โลครึ่ง
โตเบลเลอร์ อันนี้จะเป็นพุงมันแล้วอันนี้ก็เป็นหัวนี่เนื้อ อืม แซ่บอ่ะ อืม อร่อยมันก็เหมือนปลาช่อนแต่เป็นปลาช่อนที่ตัวใหญ่กว่าเนื้อมันก็จะแน่นๆหน่อย
โหเด้งเด้งดึงดึงดึงเลย ดูดิ
อันนี้คือเป็นปลาชะโดทอดบางคนอาจจะคิดว่าเนื้อปลาชะโดมันไม่อร่อยมันแข็งมันแบบจะอร่อยสู้ปลาช่อนไม่ได้แต่อยากให้ลอง
อย่างนี้ปลาชะโดทอดน้ำปลานะครับเขาไม่ได้ราดน้ำปลาเค็มๆหวานๆมานะคือเขาเอาไปหมักน้ำปลาใช่ไหมหมักน้ำปลาแล้วก็ทอด
ใช่ อ่า
รสชาติมันจะเค็มไม่ติดหวานใช่ไหมอันนี้
ใช่ใช่
แล้วเขาก็จะมาให้แค่เนื้อเลยนะปลาชะโด
อืม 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 กรอบอ่ะ อร่อยอ่ะ คือร้านเนี้ยกับข้าวมันถูกปากเราเป็นรสชาติที่เรารู้สึกว่าเราคุ้นเคยมันถึงเครื่องปลาสดของสดและอย่างบรรยากาศที่เนี่ยดีกลางวันอะลมมันเย็นตลอดอยู่ริมคลองแบบเนี้ยส่วนกับข้าวจานใหญ่ให้เยอะรสชาติดีวัตถุดิบดีเจ้าของร้านบริการดีเราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบมาร้านนี้แล้วก็ที่สำคัญนะราคาไม่แพงเข้าถึงง่าย คือลุงนึกนี่จะเป็นคนที่ดูแลลูกค้าดีมากๆตั้งแต่เดินเข้าร้านเดินมาตามโต๊ะลุงนึกน่ารักมากบางทีถ้ามีปลาต้มเค็มเนี้ยแกก็จะเอามาให้ชิมแหละปลาต้มเค็มของที่นี่ก็จะเป็นปลาตัวเล็กๆที่เขาได้มาเขาทำทีหม้อแบบหม้อใหญ่ๆต้มข้ามคืนจนเนื้อมันเปื่อยกินได้ทั้งตัวมันจะมีความเขาเรียกมีความนัว
มีความเปรี้ยวหวานเราใส่สับปะรดใส่อะไรไปด้วย
เปรี้ยวหวาน เค็มเบาๆแล้วก็จะมีความนัวของตัวปลาซึ่งปลาที่นี่มันอร่อยมากมันกินได้ทั้งตัวเสียดายวันนี้หมด <laughs> หมดเพราะว่าแจกลูกค้า
แล้วลูกค้ามานั่งปุ๊บเขาจะเอาต้มเค็มมาก่อนเลย
เขาจะแจกเลยใช่ สำหรับใครที่ชอบอาหารพื้นบ้านปลาแม่น้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำให้มาที่นี่ร้านเปรี้ยวปากบายบิ่มบริการร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 2 ทุ่มสำหรับการเดินทางถ้ามาจากสายเอเชียเลี้ยวซ้ายเข้าป่าโมกนะคะแล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆตามทางมาเรื่อยๆเจอแยกให้เลี้ยวซ้ายอีกทีเพื่อเข้าผักไห่แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆร้านจะอยู่ก่อนข้ามสะพานข้ามคลองลาดชะโดร้านจะอยู่ทางขวามือนะคะเปรี้ยวปากบายบิ่มบริการค่ะจะแปะพิกัดเบอร์โทรอะไรต่างๆของร้านไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ